สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้า 304bibew นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันค่ะ หรือสายด่วนปิดด่วนค่ะ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาใน EP 244 ค่ะ ราคาเดียวราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาทนะคะ เริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกกันเลย รายการแรกรายการที่ 1 นะคะ รายการแรกค่ะ รายการที่ 1 เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะ สวยๆเก่าๆตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะ สวยๆเก่าๆตามสภาพแบบนี้เลย นี่นะคะ รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ ใบหน้าชัดเจนสวยๆดูดีแบบนี้เลย หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2519 นะคะ ที่ด้านหลังเหรียญเขียนปี 2519 ค่ะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ 2 ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 3 รายการที่ 3 นี้นะคะ ไม่ทราบเป็นพระไม่ทราบที่เป็นพระรูปหล่อนะคะ ไม่ทราบที่เก่าๆตามสภาพแบบนี้เลย องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เก่าๆตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ 3 300 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 4 รายการที่ 4 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตัวเหรียญเป็นปี 2466 ค่ะ ใบหน้ารายละเอียดดูดีชัดเจนแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้เลยนะคะ รายการที่ 4 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะใบหน้าดูดีชัดเจนแบบนี้เลยรายการที่5นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ300บาทค่ะ300บาทรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6เป็นพระปิดตาพิมพ์นี้ค่ะไม่ทราบที่มีโค้ดตัวเลขด้านล่างแบบนี้นะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งค่ะ นี่นะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลัง สวยสภาพดีมากๆเลยนะคะขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะขอบข้าง นี่นะคะสวยสภาพดีมากๆเลยนี่นะคะ รายการที่6นะคะ300บาท300บาทนะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่7รายการที่7นี้นะคะเป็นเหรียญ หลวงพ่อ ไม่ทราบที่นะคะไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อจันทร์หรือเปล่านะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณสวยๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะเป็นเนื้อทองเหลืองเหรียญหล่อโบราณสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นยันเก่าๆแบบนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้นะคะรายการที่7 300บาทค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่8เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนี่นะคะรายการที่8เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนานๆจะเจอสักทีหนึ่งนะคะสวยๆเก่าๆสภาพดีคราบกุเห็นชัดเจนแบบนี้เลย นะคะคราบกุเก่าๆขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลย นะคะสวยสภาพดีมากๆรายการที่8นะคะ300บาทค่ะ300บาทรายการที่8รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่9ค่ะ รายการที่9เป็นพระสมเด็จพิมพ์นี้นะคะหนึบๆมันๆแบบนี้เลยมวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้นะคะองค์นี้รายการที่9นะ นี่นะคะ องค์นี้รายการที่9นะคะสวยๆหนึบๆมันๆแบบนี้เลยมวลสารเห็นชัดเจนด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลัง รายการที่9ค่ะ300บาทนี่นะคะรายการที่9 300บาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่10ค่ะ รายการที่10นี้นะคะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่ไม่ทราบกรุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์สวยๆเก่าๆราดำขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้นะคะสวยเก่าสภาพดีดูดีแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 10 นะคะ 300 บาทเท่านั้นนะคะ 300 บาทเป็นพระสมเด็จพิมพ์นี้นะ รายการที่ 10 นะคะ พระสมเด็จพิมพ์นี้นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 11 นะคะ รายการ 11 เป็นพระสมเด็จ พิมพ์วัดเกตชัยโยนะคะ รายการที่ 11 เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชัยโยนะคะ สวยๆ สภาพดีเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มวลสารเห็นชัดเจนคราบกุสวยๆนะคะ ดูดีแบบนี้เลยนี่นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังสวยเก่าสภาพดีนะคะ รายการที่ 11 ค่ะ 300 บาท นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 12 ค่ะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชไม่ทราบพิมพ์นะคะ เหรียญพระพุทธชินราชไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ ใบหน้ายังพอเห็นชัดเจน ตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆแบบนี้ รายการที่ 12 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 เป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ เป็นพระรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณแบบนี้เลยนะคะ สวยๆสภาพดีเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆสภาพดีคลาสสิกแบบนี้นะคะ รายการที่ 13 ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย นะคะ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆกันน้ำได้แบบนี้ รายการที่ 13 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้ ใบหน้าชัดเจนหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆเส้นจีวรพลิ้วๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเขียนแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ สวยๆสภาพดีเลยนะคะ ข้างใน มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้ รายการที่ 14 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 15 เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ รายการที่ 15 มีโค้ดด้านหน้า ตัวเหรียญสวยๆเก่าๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้สวยคลาสสิกดูดีแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ 15 นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 16 ค่ะ เป็นพระรูปหล่อ พระรูปหล่อหลวงพ่อรวยรุ่นที่1นะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อรวยรุ่นที่1เป็นเนื้อผิวสีลุ้งแบบนี้เลยนะคะ นานๆจะเจอของสวยๆงามๆสักทีนึงนะคะ หมดแล้วหมดเลยรีบได้รีบนะคะ สนใจสายด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ รีบได้รีบจองได้จองนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่ 16 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อรวยสวยๆแบบนี้นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 ค่ะพี่ๆ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆเขียวๆนะคะ แบบนี้เลยตามสภาพ องค์พระเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย ใต้ฐานมีรอยตัดช่อแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ 17 นะคะ 300 บาท นี่นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 17 นี่นะคะ รายการที่ 17 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 18 ค่ะ เป็นพระรูปหล่อไพลีพินาศนะคะ นานๆจะมาสักทีหนึ่งนะ พระรูปหล่อไพลีพินาศนะคะ สวยสภาพดีเก่าๆเขียวๆ คราบกุคราบใครนะคะ ตามซอกเต็มไปหมดเลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ตัวองค์พระเคยผ่านการใช้งานมานะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 18 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เป็นพระพุทธชินราชครึ่งซีกนะคะ พระพุทธชินราชครึ่งซีกค่ะ เป็นแบบนี้เลยเก่าๆเขียวๆนะคะ สวยๆสภาพดี ขี้ยุงเต็มไปหมดทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้ด้วยนะคะ ด้านหลังสวยเก่าสภาพดีค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 19 นะคะ พระพุทธชินราชครึ่งซีกค่ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาท พระพุทธชินราชครึ่งซีกนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี 2503 ใบหน้ารายละเอียดดูดีชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เหรียญเก่าๆสวยๆสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 20 นะคะ 300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาทรายการที่20ค่ะ300 บาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่21ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่21นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงค่ะเก่าๆแบบนี้ตัวเหรียญเป็นเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะคะตัวเหรียญเป็นเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้เลยเหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังเขียนว่าเป็นวัดบ้านทวนนะคะสวยๆแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้นะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมสวยๆเหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะนานๆจะเจอสวยๆสักทีหนึ่งนะคะรายการที่21ค่ะรายการที่21 300 บาทค่ะ300 บาท นะคะ300 บาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่22ค่ะ รายการที่22นะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะเนื้อโลหะสีเงินนะคะมีน้ำหนักเก่าๆเขียวคราบกุคราบอะไรก็ไม่ทราบนะมาแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะคราบขึ้นสวยๆแบบนี้ด้านหลังจะเขียนว่ากรรมการนะคะมียันแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะพี่ๆค่ะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะรายการที่22นะคะ300 บาท นี่นะคะรายการที่22 300 บาทนะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่23ค่ะเป็นพระปิดตา พระรูปหล่อนะคะ รูปหล่อพระปิดตาเนื้อทองเหลืองแบบนี้เลยเก่าๆขี้ยุงเต็มไปหมดเลยนะคะเห็นไหมชัดเจนอยู่นะคะขี้ยุงเต็มไปหมดเลย สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาไม่ทราบรุ่นไม่ทราบที่นะคะสวยๆสภาพดีเป็นเนื้อโลหะสีทองเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองแบบนี้เลย นะคะ พระปิดตานะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกใสๆกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกใสๆกันน้ำได้แบบนี้เลยรายการที่23นะคะ300 บาทค่ะ300 บาทนะคะรายการที่23นี่นะคะ สวยเก่าสภาพดีดูดีแบบนี้เลย300 บาทค่ะรายการที่23รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่24นะคะ รายการที่24นี้เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์เหรียญกลมนะคะ เก่าๆตัวเหรียญเก่าๆใบหน้าชัดเจนลูกตาสวยๆจมูกโด่งๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเหรียญเขียนคำว่าปราบห่อค่ะด้านหลังเหรียญเขียนคำว่าปราบห่อแบบนี้นะคะ ขอบข้างเป็นขอบกระบอกแบบนี้สวยๆสภาพดีเลยนะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ รายการที่24นี้ค่ะ300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่25ค่ะ รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อเข็มกัดหลวงพ่อพรหมนะคะ เข็มกัดหลวงพ่อพรหมค่ะ เป็นเหรียญหล่อแบบนี้เลย สวยๆสภาพดีนะคะ ใบหน้ารายละเอียดดูดีชัดเจนแบบนี้ ด้านหลังเป็นเข็มกัดนะคะ สวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ <coughs> ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ รายการที่ 25 ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาทองค์นี้นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 26 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 26 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชร เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ สวยๆ ปี 2472 ค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรปี 2472 เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังสภาพแบบว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เหรียญนี้นะคะผ่านการใช้งานมาเยอะเลยค่ะ เหรียญนี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาเยอะเลยนี่นะคะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ ขอบข้างดูดีแบบนี้เลยนี่นะคะ ขอบข้างดูดีแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อเพชรปี 2472 นะคะ รายการที่ 26 ค่ะ 300 บาท นี่นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 ค่ะ พี่ๆขารายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะคะ ใบหน้ารายละเอียดดูดี เป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะ สวยๆ สภาพดีใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีทอง ด้านหลังเป็นตัวหนังสือมียันแบบนี้นะคะ ขอบข้างสวยนะคะ เป็นขอบกระบอกสวยๆดูดีแบบนี้เลยนะคะ สวยดูดีแบบนี้เลยรายการที่ 27 นะคะ เหรียญนี้เป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ 28 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ตัวเหรียญใบหน้าสวยๆชัดเจนแบบนี้ หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆจีวรพลิ้วๆแบบนี้นะคะ ลายเส้นดูดีมากๆเลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้หนาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่ 28 นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการที่ 28 นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 นี้นะคะ เป็นพระเนื้อพระหูยานเนื้อชินค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระหูยานเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อชินแห้งๆ สภาพดีสวยๆกุเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 29 ค่ะ 300 บาท นี่นะคะ300บาทรายการที่29รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่30ค่ะ รายการที่30นะคะไม่ทราบเหรียญหล่ออะไรนะคะเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่เนื้อโลหะสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่เนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะคราบกุเก่าๆสวยๆชัดเจนแบบนี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมารายการที่30ค่ะ300บาทนะคะรายการที่30 300บาท เนี่ยนะคะ300บาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่31ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่31นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีค่ะแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีเงินนะคะปีพ.ศ. 2517ค่ะตัวเหรียญเป็นปี2517สวยๆมียันแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินค่ะขอบข้างสวยๆดูดีแบบนี้เลยนะคะขอบข้างสวยนะคะขอบข้างสวยนี่ค่ะ รายการที่31นะคะ300บาทค่ะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินนะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะสวยๆใบหน้าชัดเจนดูดีแบบนี้หัวไหล่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่31นะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่32เป็นเหรียญหลวงปู่อีค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่อีเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสภาพเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยเหรียญหลวงปู่อีนะคะสวยเก่าสภาพดีค่ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นปี2473ค่ะ ตัวเหรียญเป็นปี2473เป็นยันแบบนี้นะคะสวยๆสภาพดีขอบข้างดูดีนะคะ ขอบข้างไม่ค่อยเห็นโฟกัสนะคะ นี่นะคะ300บาทค่ะ300บาทองค์นี้นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่33รายการที่33นี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ขันนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบที่นะคะเหรียญพระอาจารย์ขันสวยๆใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะที่ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่านกกระจาบนะคะวัดนกกระจาบแบบนี้นะคะแล้วมียันแบบนี้เลยนะคะขอบข้างสวยๆดูดีแบบนี้เลยตัวเหรียญเป็นเนื้อ โลหะรมดำนะคะเป็นเนื้อโลหะรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะรายการที่33นะคะ300บาทค่ะ300บาทรายการที่33นี่นะคะ300บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่34ค่ะเป็นเหรียญพระพุทธแบบนี้เลย นะคะรายการที่34เป็นเหรียญพระพุทธแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆตามสภาพเลยนะคะองค์นี้ เหรียญเก่าๆสวยๆไม่ทราบรุ่นไม่ทราบที่ไม่ทราบปีนะคะเก่าๆตามสภาพแบบนี้เลย ขอบข้างดูดีแบบนี้นะคะขอบข้างรูปไม่ค่อยโฟกัสนะคะรูปไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เลยนะคะเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ นะ สวยๆเก่าๆแบบนี้รายการที่34นะคะ300บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่35องค์นี้ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินนะคะ สวยๆสภาพดี นี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมสวยๆเป็นเนื้อโลหะแบบนี้เลยนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ300บาทค่ะ มีรอยจานที่ใต้ฐานด้วยนะคะ300บาทนี่นะคะ300บาทค่ะ รายการที่35นะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซต เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ รายการเซต เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ500ค่ะ นี่นะคะ เซตนี้องค์ละ500เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ เริ่มจากเหรียญหลวงปู่อีนะคะ เหรียญหลวงปู่อี องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อี เป็นเนื้อกระไหลทองค่ะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เนื้อกระไหลทอง เหรียญตัวเหรียญนะคะ เป็นปี2473ค่ะ กระไหลทองสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ขอบข้างดูดีมากๆนะคะ นี่นะ500บาทค่ะ500บาทองค์นี้นะคะ500บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ กระไหลทองเดิมๆเก่าๆแบบนี้ ตัวเหรียญนะคะ สภาพผ่านการใช้มางานมานะคะ ตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ สวยดูดีชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้างสวยๆดูดีนะคะ นี่นะกระไหลทองเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ500บาทนะคะ500บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82กระไหลทองสวยๆเดิมๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี82นะคะกระไหลทองเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังดอกจันดูดีแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ สวยดูดีมากๆเลยนะคะ ขอบข้าง เหรียญหลวงพ่อเดิมกระไหลทองเดิมๆเก่าๆแบบนี้500บาทนะคะ500บาท รายการเซตต่อไปค่ะ เซตต่อไปมี2องค์นะคะ เซตต่อไปเซตนี้ค่ะ เซตนี้เป็นเนื้อชินนะคะ700บาทค่ะ องค์ละ700บาท เริ่มจากพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินค่ะ ปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินปิดทองเก่าๆสวยๆแห้งๆเนื้อชินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ700บาทเท่านั้นนะคะ700บาทพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่าๆสวยๆแบบนี้700บาทค่ะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ700บาท พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ700บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นชินราชใบเสมาเนื้อชินปิดทองเก่าๆค่ะ700บาทนะคะ เป็นเนื้อชินแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อชินแห้งๆสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ พระพุทธชินราช พิมพ์ฐานสูงนะคะ ปิดทองเก่าๆสวยๆแบบนี้700บาทค่ะ700บาทนะคะ รายการต่อไปกันนะคะ รายการต่อไปเป็นเลี่ยมเงิน เป็นเลี่ยมเงินนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้3องค์นี้นะคะ องค์ละ 2,000 บาทค่ะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ องค์ละ 2,000 บาทนะคะ เริ่มจากพระกิ่งอุปคุตนะคะ นี่ค่ะ พระกิ่งอุปคุตไม่ทราบที่ค่ะ ไม่ทราบที่ องค์นี้นะคะ เป็นพระกิ่งเนื้อโลหะนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อสำริดหรือเปล่าเนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆเลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทค่ะ องค์พระสวยๆแบบนี้เลย 2,000 บาทนะคะ นี่นะ 2,000 บาทนะคะ พระกิ่งอุปคุตเนื้อโลหะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้เลย 2,000 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นเขี้ยวแกะเสือค่ะ องค์นี้เขี้ยวแกะเสือนะคะ ไม่ทราบที่ตัวเขี้ยวใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้หายากเลยนะคะ บอกเลยนะ หายากมากๆเลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนี้นะ มีรอยตัวองค์พระนะคะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ตัวองค์พระมีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆเลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้เลย 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี 2518 นะคะ ตัวเหรียญสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ใบหน้ารายละเอียดชัดเจนดูดีสามมิตินูนๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ตัวเหรียญสวยๆเก่าๆสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษม 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทเป็นเลี่ยมเงินนะคะ 2,000 บาทค่ะ ตัวเหรียญก็สวยแบบนี้เลย 2,000 บาทนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้ที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ